สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้กับอากาศร้อนๆ มื้อนี้ สี่สิบสอง องศาพี่น้องเอ้ยนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงอุดร สี่สิบสี่ องศาเมื่อวานนี้นะครับ มาพาพี่น้องมาจัดร้อนๆคือเก่านั่นล่ะ นะครับ นั่งกินร้อนๆตำบักหุ่งครับพี่น้อง ส้มตำปลาร้านงๆนัวๆนะครับ กินกับไก่อบน้ำผึ้งนะครับผม ไก่อบโอ่งอบน้ำผึ้งตัวใหญ่ๆแซ่บๆพี่มาพี่น้อง มื้อนี้มีเอ่อน้ำลำไย อ่า <coughs> กินแก้ร้อนนี่มา <laughs> โอ้ยเหี่ยแตกเหี่ยแตนพู้นนะพี่น้อง เทื่อสิได้กินนะครับ โอ้ย อากาศอิหยังมาร้อนคักร้อนแน่เนาะ กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆบาดทีนี้ จวดโลด มาเด้อครับเด้อ อื้อหือ แซ่บมาก เนื้อนุ่ม หอม แซ่บ อืม หม่องแซ่บมัน อืม บ่ไหวพี่น้อง ร้อนคักเนาะ จักสิไปอยู่ไส เปิดแอร์อยู่ห้องนี่ล่ะ เซาจ่มแล้วค่าไฟแพง อร่อย สุดยอด อื้อหือ คำใหญ่ๆครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เอาส่วนใดก่อน ขออนุญาตเอาส่วนมันแซ่บก่อนกันแล้วกันเด้อครับเด้อ เอา ลมอยู่เด้ครับ แต่ว่าหั้นเป็นลมร้อน มื้อนี้เลือกตั้งล่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เชิญชวนพี่น้องเด้อนะครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โอ้ เลือกตั้งแล้วล่ะเนาะป่านนี้เนาะ <laughs> วันที่สิบสี่ก็แล้วกัน ใช้สิทธิ์ของเจ้าของครับพี่น้อง เรามีสิทธิ์เราก็ใช้ไป เทื่อผู้ใดบ่ได้อยู่ ผู้ใดไปทำการทำงานก็น่าจะเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วล่ะนะครับ มื้อนี้ล่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ อากาศ ฮ้อนคักฮ้อนแหน่ เหลือโตนพี่น้องพู้น เฮ็ดการเฮ็ดงานตากแดดนี่ล่ะเนาะ สู้ไปพี่น้อง ชีวิตไม่สิ้น เราก็ต้องดิ้นสู้กันต่อไปนะครับ หาเงินเพื่อมาเลี้ยงชีพ แต่อยู่บ้านซื่อๆก็ร้อนพอแรง อยู่ในเรือน ตากแดดอีกบัดนี้ โอ้ย แต่นี่ก็เหี่ยแตกเหี่ยเหี่ยว <laughs> บ่มีหม้องไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิหาหม้อง เย็นเย็น ถ่ายคลิป ก็บ่มีหม้องไปครับ โอ้ สุดยอด ลืมเอาน้ำใส่ เราเก็บความเย็นครับ อืม อืม หอม ลำไยแกะเอง ผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านครับ อืม บ่ไหวพี่น้อง ทั้งฮ้อนครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ